ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีค่ะโชเฟอร์
ครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ จากอำเภอ โนนสุวรรณนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อากาศยามมืดนะคะ ยามค่ำ ตอนนี้ก็ถึง บุรีรัมย์อีกตามเคยค่ะตอนนี้ เราจะให้ชมบรรยากาศบุรีรัมย์ยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้เดินทางกลับนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะแวะทานข้าวหรือเปล่าคะวันนี้
ยังไม่รู้ที่จะกินเลยครับ
ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชมบรรยากาศบุรีรัมย์ก่อนค่ะ โรบินสัน ตอนนี้ถึงโรบินสันแล้ว โอ้โห รถเยอะมาก ถือเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีเนาะ บุรีรัมย์นี่ การท่องเที่ยวก็เป็นเลิศกีฬาก็ดีนะคะ เราจะให้ชม ตรงไหนเนาะ วงเวียนเนาะวงเวียน
โอ้ยังไกลครับ
อนุสาวรีย์ ว่า
จะสวยแค่ไหน
จะสวยงามขนาดไหนนะตอนค่ำนะคะ ตอนกลางวันเราผ่านไปแล้ว แต่ตอนค่ำนี่น่าจะเปิดไฟสวยเนาะ เราออกเดินทางจากอำเภอโนนสุวรรณนี่ประมาณ5 โมงกว่าเนาะ ประมาณ5 โมงกว่า เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ
ใครอยากมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็มาเที่ยวครับเด้อ
ไปเรื่อยๆ ใครอยากมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็เชิญนะคะ ส่วนเรานี่นานๆจะมาถึงบุรีรัมย์นะ ส่วนมากก็ได้แต่ผ่านขนาดอย่างนี้แหละค่ะนี่ ได้แต่ผ่านนะคะ ไม่ค่อยจะได้มาเที่ยวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปให้ชมบรรยากาศตรงวงเวียนเลยนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอนุสาวรีย์นะ ตรงวงเวียนแล้วนะคะ เราจะดูว่าวันนี้เขาเปิดไฟหรือเปล่า ถ้าได้ไปถ่ายบน10 ล้อเนาะ ข้างหลังเนาะ น่าจะได้วิวภาพที่สวยงามนะคะ
บรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ
นี่ก็บรรยากาศค่ำคืนของบุรีรัมย์นะคะ ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง อ๋อ ยังไม่ถึงเลยนะคะเราก็ลุ้นนึกว่าจะถึงแล้วโอ้ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ไง หน้า
เขาเปิดไฟไหมพ่อนะ
เปิดค่ะ
อ๋อ ถ้าได้วิวด้านบน10 ล้อนี่น่าจะสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นี่มองผ่านกระจกก็ลายๆหน่อย ถึงแล้วนะคะอนุสาวรีย์รัชกาลที่1นะคะ ตอนกลางวันก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดานะพอตกกลางคืนมาโอ้โห
แม่ตรงนั้นสวยมาก
นู่นประดับแสงไฟสวยค่ะสวย
รู้สึกเหมือนมันจะไฟเลย
โอ้สุดทางเลยทางนู้นก็ประดับแสงไฟเยอะแยะเลยนะ นี่ อ๋อสวยสวยนะคะสวยมากเลย
กลางคืนเขาก็เปิดตอนกลางคืน
มีคนมาเที่ยวด้วยนะมาถ่ายรูปเนาะ โน่นมีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะยามเย็น ถ้ามีโอกาสนะคะเราน่าจะแวะมาได้นะคะเนี่ย หรือท่านใดสนใจมาเที่ยวก็เชิญนะคะบุรีรัมย์นะคะท่านนี้ โอ้มีประดับแสงไฟ โน่นสวยงาม
อลังการ
อลังการค่ะงานบุรีรัมย์ แต่ว่าโชเฟอร์เราไม่กล้ามองนะคะ เพราะว่าต้องขับรถดูทางเพราะว่าช่วงวงเวียนในรถก็จะเยอะ
แม่
ไป
ก็ประดับแสงไฟ
นี่เราถึงบุรีรัมย์เราออกจากบุรีรัมย์ก็ สตึกนะคะปลายทางตอนนี้ก็คือสตึกก่อน น่าจะไปหาอะไรทานอยู่สตึกนั่นแหละค่ะเนาะ สองคันพ่อพลายหนุ่มเสกกับ พ่อใหญ่ศรีทับไทยก็นำหน้าไปแล้วนะคะ ส่วนเรา ตามเคยค่ะคันสุดท้าย
รีบครับ
ยังไงเดี๋ยวไป หาอะไรทานกันที่สตึกต่อกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ มาถึงสตึกแล้วนะคะจากบุรีรัมย์มา สองคันหน้าก็น่าจะถึง นานพอสมควรแล้วนะคะน่าจะหาอะไรทานกันอยู่ เราจะทานอะไรคะ
ผมข้าวต้มครับ
ข้าวต้มหรือโจ๊ก
กินข้าวต้มกันนะครับ
มันมีไหมล่ะตอนนั้น
ต้องมีหรือ
ไหนก็นั่นแหละร้านโจ๊กอ่ะ
เป็นไร
เอาโจ๊กหรือข้าวต้ม
เอาข้ามีโจ๊กเอาโจ๊กครับ
ถุงหนึ่ง
ครับ
หรือสอง
ถุงพอแล้วครับ ทุกวันนี้รู้สึกว่าเสื้อใส่ไม่ได้แล้ว
<laughs> ลมมันออก
จะเป็นเนียมแล้วนะครับทุกคน
เสื้อเริ่มแน่นหมดแล้วนะ
รู้สึกว่าอึดอัดมากแล้วนะครับ
อึดอัดรู้สึกอึดอัด เดี๋ยวเราก็จะจอดถ้าเขาปิดดีร้านปิดดีจะเอาอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
ชอบเซเว่น
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเห็นเปิดน่ะร้านโจ๊กน่ะ
เดี๋ยวร้านข้าวต้มหนึ่งได้
มันมีร้านข้าวต้มเหรอฝั่งนี้น่ะ
ช่วงที่เราไปกินตอนนั้น
ร้านนั่นนะตามสั่งนั่นนะ มีข้าวต้มด้วยเหรอ อ๋อ เมื่อกี้คุณปู่ก็โทรตามนะให้ไปกินด้วยนะคะแต่ว่า เราไม่ไปกินนะคะวันนี้ยิงนะคะยิง ไม่อยากไปร่วมโต๊ะกับเขานะคะ
ไม่นั่งดูเขาเลย ช่วงนี้ไม่เจริญอาหารนะฮะ
ไม่เหรอ
ทางตรงกับเซเว่นได้ไหมคะ
ตอนนี้ก็ถึงสี่แยก สตึกแล้วนะคะ นู่นรถคุณปู่ก็จอดทานข้าวอยู่นู่นนะคะนน พ่อพายหนุ่มเสกใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ตาเขา บอกว่าถ้าเขาจอดร้านข้าวต้มทางนู้นนู่น ส่วนเราก็จะไปเอารถจอดฝั่งนู้นแล้วก็เดินไปซื้อ โจ๊กเอานะคะ ถ้าขับไปนี่ก็ต้องไปวนกลับรถมาคืนอีกนะคะเราจะจอดด้านนอกเรา เดินไปซื้อเอานะคะ เรา แวะซื้อกับข้าวก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้หลังจากที่เราแวะสตึกซื้อกับข้าวแล้วโอ้ยโอ้ยดูหมา เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เจ้าถั่วพูกับกาแฟ รอต้อนรับ วันนี้เราก็ได้เมนู ข้าวต้มนะคะข้าวต้ม ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนาะ เพราะว่าเราออกมาจากนู่นประมาณ5 โมงกว่านะคะ ถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่า สมุนมารับแล้ว ไม่ต้องเลยกาแฟโอ้ เจอกาแฟกับถั่วพูดีใจนะคะมารับ นี่ก็จะเป็นเมนูของเรานะคะ ได้ข้าวต้มมาคนละถุง รอบดึก โอ้ เดือนธันวาร้องรับแล้วค่ะ แล้วก็เอาช้างลงนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองเอาดูเจ้ากาแฟกับตัวปู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะในช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ